เพราะ
เฮ็ดโอต่อสองชั่วโมง ตอนนี้ก็คือ แปลงนี้ทั้งแปลงนี่เฮาเก็บเสร็จแล้วจ้าสำหรับวันนี้ แพนกล้องไป สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าอันสดใส เช้าแห่งวันทำงานอีกหนึ่งวันจ้ะ มื้อนี้ก็ เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะ วันเสาร์ หน้างานอยู่สวนมื้อนี้ก็จะเก็บมันฝรั่งจ้ะ เพราะว่ามันมันได้ที่แล้ว มันอายุมันได้ที่แล้ว ถ้าถิ้มไว้โดนน่ะมันจะแตก หัวมันจะใหญ่ หัวมันจะแตก เรากำลังสิย่างลงไปเก็บมันจ้ะ เห็นจ้ะ
โอ้มันหลายขั้นตอน
อันจั่งซี้ อันจั่งซี้นี่คือคัดออก อันจั่งซี้ ปลาเกดอยู่ในรังน่ะ มันใหญ่บ่ เลือกเอา
เป็นเก็บเงินไว้
ไรอ่ะ ฮอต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 หลาย ฮอตหลายฮอตหลาย บ่มีไอศครีมบ่ยาย ไอศครีมมื้อนี้บ่เอาไอศครีมมาฝากบ่ อันนี้คือ เมียเจ้าของอ่ะ อันนี้คือเจ้าของ เจ้าของสวน
เอาขึ้นไปเก็บใส่รถ
เอาก็บ่มีบอกก็คัดไว้ให้ก็มาฮอดก็เก็บหยิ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 บตัวเนาะ
รุ่นเลยเนี่ย
กลาง
บ่ เอากองไว้เนี่ยก้อน หัวพอดีไม่เอา
พนักงานคัดเนาะ จ้ะ จากเขาเก็บ ปลานี่แล้วเขาก็จะเสร็จ งาน หลังจากนั้นก็รอคำสั่งต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นหน้างานของเรามื้อนี้ก็จะเป็นเก็บมันฝรั่งนะคะ ก็จะมีสามชนิดนะคะ มีสีชมพู สีขาว แล้วก็สีขาวชมพูจ้ะ ฝากติดตามคลิปนั้นด้วยจ้ะ เพราะว่าแต่ละมื้อก็จะเฮ็ดงานบ่คือกันจ้ะ เพราะว่าสวนเรามันเป็นสวนปลูกผักแบบหลากหลายจ้ะ บรรยากาศงานก็จะประมาณนี้ละจ้ะ เชฟก็ใจดี นายจ้างก็ใจดี เฒ่าแก่ใจดี มีกันอยู่เท่านี้ละจ้ะ หัวหน้ากำลังสั่งงาน เฮ้ยนึกว่ามันอันหัวหน้าไม่ได้แท้เฒ่าแก่ กำลังสั่งงาน
Meia hora, deixa-me voltar.
Bom dia
Bom dia!
<laughs> YouTube
Fixe.
YouTube วิดีโอคลิป
YouTube videoclip. Ah.
นี่
Bom dia.
อ๋อ สิ อากาศหนาว เดี๋ยวเราจะไปเสียหญ้าก่อนจ้ะเพราะว่า ไอ้ จ็อบเพิ่นว่าทันได้มาฮอด ถ้าเก็บพร้อมกันกับ คนที่เขาเจ้ามามามาจอบวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่า มาแล้วเด้นั่นเด้ บางสวนเขาเจ้าหยุดเสาร์อาทิตย์จ้ะแต่ว่า แต่ว่าสวนเฮานี่ เฮ็ดงาน จันทร์ถึงอาทิตย์จ้ะบ่มีวันหยุด <laughs> หน้างานอยู่สวนก็ หลายอย่างจ้ะผัก ผักอยู่สวนเฮานี่ประมาณ ให้ว่ายี่สิบชนิดได้เลยว่ามันสิบชนิดมันน้อยโพด คือจั่งข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่างที่เฮาย่างไปเมื่อกี้นี่เป็นมันฝรั่งแปลงใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าข้าวโพด ข้าวโพด <coughs> ข้าวโพด อัน บักอื้อ บักถั่ว แล้วก็แปลงเทิงๆที่เราสิขึ้นไปอีก แปลงข้างบนที่เราจะขึ้นไปอีกจ้ะ แปลงข้างเทิง หลัง แถวต้นไม้ตรงนี้ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ จะมีสตรอเบอรี่ จะมีผักสลัด จะมีสะระแหน่ หอมป้อมผักชี ผักกาดสี่สี สาวซา หัวอิหยังก็บ่รู้อีกแล้วก็ผักปัง แล้วก็มีเอ่อ กะเพราควายว่าซั้นเขาเจ้าเอิ้น กะเพราจีนมีกะเพราจีนกะเพราควายแล้วก็มีกวางตุ้งจ้ะแปลงตรงนี้ เฉพาะแปลงตรงนี้เด้ แล้วก็มีบักบวบบักโพเศษ <coughs> แปลงที่ตรงนี้เป็นล็อกที่สาม
เสียหญ้าบักสะตอมันหกนั่นบ่
เออ
แม่นอยู่
จับอาวุธไปเสียหญ้ากันจ้ะ
ย่างก็บ่
โวนมาเคลียร์งานเจ้าเด้อนี่
นี่จ้ะแปลงนี่แปลงที่สาม
ไปพ่นงานเจ้าเด้อนี่เราเข่งๆอยู่นี่
สตอ
พ่อใหญ่เต่าเขาบอกแล้วเด้ว่าเจ้าให้เจ้าตัดบักบวบซุมื้อ
เจ้าต้องตัดตลอด
เออ
บอกให้ตัดซุมื้อเด้อไปตัด
ผัก ยังมีแปลงที่สี่ขึ้นไปอีกด้วยจ้ะหลังแถวต้นไม้นี้ ขึ้นไปอีกเป็นแปลงที่สี่แปลงที่สี่จะมีมะเขือเทศ มะเขือเทศแล้วก็ไถเตรียมดินจะปลูกอีก แปลงที่ห้าขึ้นไปอีกจ้ะแปลงที่ห้าก็จะมี บักแตง บักบวบ มะเขือเทศ หมากอีหยังก็บ่รู้หลายอย่างมีเอ่อกวางตุ้งเอ้ยบ่แม่นมีบรอกโคลีมีผักกาดดอกมีกะหล่ำกุลเซา หลายอย่างจ้ะถ้ามีโอกาส ถ้ามื้อใดถ้ามื้อใดว่างๆแบบมีโอกาส จะ มา รีวิวสวนผักของเราให้เบิ่งจ้ะ แต่ว่าคนงานอยู่นี่ก็มีอยู่แปดคนจ้ะ มีอยู่แปดคนมีอยู่เท่านี้ล่ะจ้ะ แต่ว่ามีแต่บ้านหนองหลัก
อยากมาติดต่อไว้
<coughs> ตอนนี้หน้างานเราหลายคักเสาร์อาทิตย์ก็คือบ่ได้หยุดว่าปกติก็ไม่ได้หยุดวันเสาร์อยู่แล้วจะหยุดแต่วันอาทิตย์แต่ตอนนี้ก็คืองานมันหลายคักจ้ะ เทิงจะเราเฮ็ดเบิดทุกอย่างปลูก ปลูกดูแลรักษาตัดเก็บเอาไปขาย ทุกขั้นตอน บัดทีนี้เพิ่นหั้นปลูกผักหลายชนิดมากมัน มันก็เลยแบบงานเราก็เลยหลาย ตอนนี้หญ้าสะตอเราก็กำลังขึ้นอีกเราก็เลยแบบเสียหญ้าสะตอก่อน เสียหญ้าสะตอเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บมันว่าซั้น จ้าทุกคนตอนนี้ได้เวลาเริ่มงานแล้วจ้าขออนุญาตไปเสียหญ้าก่อนนะจ๊ะ
ครับตอนนี้กำลังเคลียร์ของเอา ของเก่ามันเก่าเนาะมันออกเนาะ เอาไปทิม เพราะว่า มันรถใหม่เฮากำลังสิเข้ามาเนาะกำลังสิกูเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังไถอยู่
รถใหญ่กำลังมา
รถรถใหญ่กำลังมาเนาะตอนนี้ เคลียร์ของก่อน
จ้าทุกคนหลังจากมื้อเช้านี้เราเสียหญ้าป่าสตรอเบอรี่ไปแล้ว ช่วงบ่ายเราก็มา เก็บมัน มันฝรั่งจ้ะ เราเก็บมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะจ้ะทางนี้เก็บเสร็จแล้วก็สิเก็บทางนี้ ช่วงบ่าย แล้วก็ยังเหลืออีกป่าหนึ่งอยู่ตรงนู้นอยู่ไกลๆอีกหนึ่งป่าเขาจะน่าจะเก็บมืออื่น ทำอันอันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จบ่จ้ะก็เก็บไปเรื่อยๆจ้ะมันฝรั่ง มันฝรั่งตัวนี้เขาเจ้าจะใช้ต้มเอาไปต้มนะ ถ้าแบบทอดนี่จะเป็นอยู่ทั้งอยู่ทั้งพุ่นถ้าแบบทอดนี่จะอยู่ทั้งแปลงพุ่นอันนี้คือมันฝรั่งแบบต้มนะ มีแต่หัวใหญ่ๆมีแต่หัวใหญ่ๆหู อันนี้ ใส่ใส่รถขุดจ้ะใส่รถขุดแล้วก็มาใส่คนเก็บอีกที่หนึ่ง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็ก็มี เข้าเจ้าอีกเข้าเจ้าคนงานอีกสวนหนึ่งเข้าเจ้ามารับจอบเฮ็ดน้ำจ้ะวันเสาร์อาทิตย์นะเข้าเจ้าอยู่เสาร์อาทิตย์เข้าเจ้าก็มารับจอบเฮ็ดน้ำเสียหยาแล้วเขากลับมาเก็บมันฝรั่งต่อจ้ะ ที่แรกก็ใส่รองเท้าบูทอยู่พี่น้องบัดนี้มันยางยาก มันเมื่อยยาง ก็เลยถอดบูทออกใส่เกือบแตะ
ทำทุกวัน
นอกจากถอดนอกจากใส่เกือบแตะเราก็บ่ใส่ จ้าทุกคนขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะคัดมันนะ คัดมันหัวใหญ่ๆ คัด เราจะคัดสามไซส์จ้ะ จะมีหัวใหญ่หัวกลางแล้วก็หัวเล็กนะคะ กำลังคัดมัน ตอนนี้ ทีมงานกำลังคัดมัน เพื่อที่จะเอาไปชั่งน้ำหนัก
บ่ห่างบ่มันตั้งบ่ได้บ่นั่น
ที่สวนนี่ผักเขามันหลายชนิดผักแน่จ้ะ พี่น้อง หลายชนิดที่แบบว่า จักหน่อยค่ะเป็นไป ถ้าวันนี้ยายแปรสิมาเอิ้นไปเก็บสตอ <laughs> ยายไปเก็บสตอเด้อ จ้า ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะคะหกโมงเย็น ในเวลาเลิกงานแล้วจ้ะแต่ว่าเราเฮ็ดโอต่อจ้ะทำโอต่อสองชั่วโมงนะคะ
เพราะงานไม่เสร็จ
เฮ็ดโอต่อสองชั่วโมงตอนนี้ก็คือแปลงนี้ทั้งแปลงนี่เราเก็บเสร็จแล้วจ้ะสำหรับวันนี้ แพนกล้องไป ทั้งเก็บทั้งคัดทั้งอหย่างต่างๆนานา เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ คนงานที่มารับจอบเพิ่นก็กลับแล้วจ้ะก็เหลือตั้งตั้งแต่ ทีมงานเฮาที่ประจำอยู่สวนนะคะ ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดโอยาวๆไปสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะ เฮาก็หน้างานของเฮามื้อนี้ก็จะมีไปเสียหญ้าสตรอเบอรี่แล้วก็มาเก็บมันเก็บแล้วก็คัด คัดแล้วก็เอาใส่ อันนี้เขาเอิ้นหยังเหรอ บล็อกบล็อกใหญ่ เพิ่นก็จะเอารถขึ้นมาเก็บ ไปไว้ในโกดัง เพื่อแพ็คขายอีกรอบนึง เนื้อที่ตรงนี้ก็หลายไร่อยู่ มื้ออื่นนี่กะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นทาง ด้านนู้นจ้ะ ไกลๆพุ่นพูนยาวไปเลยสุดลูกหูลูกตา มื้ออื่น สำหรับ มื้อนี้กะจะประมาณนี้จ้ะสำหรับงานหน้างานการทำงานของมื้อนี้ ส่วนมื้ออื่นนี่ ก็จะเก็บมันคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ
เอานี่ แม่นบ่
ตัดให้แหน่ตัดให้แหน่เด้อ ตัดออกให้แหน่
ยังต่อก็ออกไปอยู่
โอ้นั่นน้อยบ่
เมื่อยแอแลจ้ามื้อนี้ บ่มีแนวเว้า <laughs> เว้าบ่ออก แต่ก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปปานใดจ้ะเพราะว่าเฮ็ดแต่งาน อาจจะบ่ได้อัปคลิปหรือว่าอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งหรือว่าคนที่ติดตามอยากเบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะเก็บมันมันมันฝรั่งนะคะมันฝรั่งก็จะมีสองแบบจ้ะแบบแรกที่เราเก็บไปช่วงบ่าย บ่ายโมงสีจะสีชมพูสีชมพูนี่จะใส่สำหรับต้มแต่ว่าอันนี้นะ อันนี้ก็คือสีเหลืองนะเนาะ สีขาวสีเหลืองนี่จะใส่สำหรับทอด
เป็นไฟราย
เฟรนช์ฟรายอันนี้จะเป็นแบบประเภทเอาไว้เฮ็ดเฟรนช์ฟรายเอาไว้ทอด
เอาไปเฮ็ดเฟรนช์ฟราย ต้มกินก็ได้
อืม
แต่ว่าส่วนมาก ก็เอาไปเฮ็ดเฟรนช์ฟราย
แล้วก็ยังมีอีกแบบนี้อีก มื้ออื่นเราสิได้เก็บแบบนี้จ้ะมื้ออื่น มื้ออื่นเราสิได้เก็บแบบนี้ มันมีสาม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 ประเภทเนาะที่เราปลูกเนาะ ก็อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเขาไปเฮ็ดแบบใดกินนะ บ่แน่ใจคือกัน จ้าคลิปนี้ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะ ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ จั่งใดก็ถ่าคลิปหน้าเด้อจ้ะโดนปานใดก็ขอให้ทุกคนถ่าจ้ะ